โอ้โห ดูหน้าจอสิครับโคตรชัดเลยครับ ความละเอียดนี่กริบมาก เกมนี่คงจะเล่นแบบมันมากเลยทีเดียวครับ
Sorry ass DJ.
สวัสดีครับ วันนี้เจอผมในช่อง Alex Channel ครับ วันนี้เรามีอะไรใหม่ๆนะครับ วันนี้บอกเลยก่อนว่าเรามีการเปิดตัวมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดครับ นี่อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ แต่ไม่บอกครับว่าเป็นรุ่นไหน ไม่บอกไม่บอกโอ้โอเคโอเคโอเคครับ บอกก็ได้รุ่น V19 ของ vivo นั่นเองครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามือถือ vivo รุ่นนี้ตัว V19 นั้นหน้าตาจะเป็นยังไง แล้วก็สเปคจะเป็นยังไงกันบ้างครับโอเค เดี๋ยวผมจะเสกเข้ามาเลยนะครับ มากันแล้วครับ ตัวนี้เลยนะครับ มือถือ vivo รุ่น V19 นะครับ ซึ่งเขาบอกว่ากระป๋องนี่ มีที่เปิดฝา ไม่ใช่นะ โอเคครับ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวมาเสกกันใหม่ดีกว่าครับ ว่ามือถือรุ่นนี้จะเป็นยังไงครับ vivo V19 โอเค มา นะครับ ไม่ใช่แล้วครับมาได้ไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปต้องไปตามหามือถือ vivo V19 รุ่นนี้กันก่อนนะครับอยู่ไหนเนาะ ครับในส่วนของมือถือ vivo รุ่น V19 รุ่นนี้นะครับ ตอนนี้มีวางจำหน่ายในประเทศไทยแล้วนะครับ ซึ่งเปิดตัวราคาไม่แพงด้วยนะครับ ราคาเพียงแค่ 12,999 บาทต่อเครื่องเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของหน้าจอนะครับ หน้าจอของตัว vivo รุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับความกว้างของหน้าจออยู่ที่ 6.44 นิ้ว หน้าจอก็เป็นแบบSuper AMOLED กันด้วยครับ หน้าจอชัดมาก 24 บิตนะครับ แล้วก็ 16 ล้านสีเลยทีเดียว นอกจากนี้ครับ ระบบเซ็นเซอร์ครับ หน้าจอของเรายังฝังตัวเซ็นเซอร์นะครับ ที่สามารถสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอได้เลย นี่ นอกจากนี้ครับ ระบบหน้าจอของเราก็เป็นระบบที่เขาบอกว่ามีตัวเซ็นเซอร์ปิดเปิดอัตโนมัติในขณะที่สนทนาได้ด้วยนี่ แล้วก็ที่สำคัญครับ วันนี้ vivo รุ่นนี้เขาเปิดตัวมาให้เลือกถึง 2 เฉดสีเลย แล้วก็สีดำและก็สีขาวนะครับ ท่านใดที่ชอบสีไหนก็จัดไปเลยครับ นอกจากนี้ครับตัวรองรับในส่วนของตัวซิมเราตอนนี้ของตัว vivo V19 เขารองรับถึง 2 ซิมการ์ด Support 4G กันด้วยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ vivo V19 ตัวนี้ท่านใดที่สนใจต้องการจับจองเป็นเจ้าของนะครับ ก็รีบเลยนะครับเด็ดมากๆเลย ครับ แล้วก็ในส่วนระบบปฏิบัติการนะครับ ตัว vivo V19 รุ่นนี้เขาใช้ระบบ Funtouch นะครับ OS 10.0 นะครับ บนพื้นฐาน Android 10 นั่นเอง และก็ตัวนี้นะครับก็ยังมาพร้อมกับตัวหน่วยประมวลผลที่เป็นความไวนะครับ เป็นของ Snapdragon 712 ความเร็ว 2.3 กิกะเฮิรตซ์ นี่ไวมาก ๆ เลยทีเดียว กราฟิกสูง ๆ นะครับ หรือว่าเกมต่างๆ ที่บางคนนี่ชอบเล่นเกมเนาะ พวกเกมที่เป็นเกมต่อสู้ เกมยิงต่างๆ ตัวนี้อย่างไวอย่างแน่นอนครับ ตัว Snapdragon ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ด้วย แล้วก็นอกจากนี้ครับ ตัวความจำภายในตัว RAM นะครับ ก็อยู่ที่8 กิกะไบต์ และก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าเล่นอะไรต่างๆ นะครับ ได้ลื่นไหลมากๆ เลยทีเดียว ตัว ROM ก็เยอะด้วยนะครับ ตัวนี้ความจุนะครับ ความเก็บอยู่ภายในอยู่ที่ 128 กิกะไบต์นะครับ นี้จุเยอะจริงๆ และก็ตัวนี้นะฮะยังไม่หมดครับ ยังมีบางคนบอกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดยังไม่พอนะฮะ ถ้าเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับ 128 กิกะไบต์ยังไม่พอนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะใส่ เขาเรียกว่า SD card เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ตัวนี้รองรับ support สูงสุดถึง 256 กิกะไบต์ โอ้ ตายแล้วครับ ดูสิ คนเดียวนะครับ อย่างผมเนี่ยมีกิ๊กคนเดียวผมก็ยัง โอ้โห จุไม่ไหวอยู่แล้ว อันนี้ตั้ง 256 กิก ตาย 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 แล้วก็ในส่วนของระบบการเชื่อมต่อนะครับ ตัว vivo V19 รุ่นนี้ เขาบอกว่าเป็นการเชื่อมต่อที่เรียกว่ามีหลากหลายรูปแบบเลย ทั้งตัวในส่วนของตัวระบุตำแหน่งนะครับ ตัวนี้ก็ support ระบบ GPS นี่แม่นยำมากนะ ไปที่ไหนนี่ไม่ต้องกลัวหลงเลย <laughs> แล้วก็จากนี้ครับตัว Wi-Fi ครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะ connect ต่อ Wi-Fi ความเร็วอยู่ที่ 802 นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับตัว Wi-Fi ก็สามารถที่จะแชร์ข้อมูลต่างๆ ผ่าน Wi-Fi Direct ด้วย และก็สามารถที่จะจ่ายนะครับสัญญาณหรือว่าเขาเรียกว่าปล่อยสัญญาณนะครับเป็น Wi-Fi Hotspot ให้กับเครื่องอื่นได้ด้วยเช่นกันครับ แล้วก็ตัวเชื่อมต่อบลูทูธของเราก็ยังมีนะครับ ตัวนี้บลูทูธของเราก็ขยับขยายมาอยู่ที่ 5.0 นี่เป็นเวอร์ชันใหม่เลยครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการเชื่อมต่อที่เป็นสายเคเบิลนะครับ ตัวนี้ก็เชื่อมต่ออยู่ที่เป็น Type C นะครับ อยู่ที่ 2.0 โอนถ่ายข้อมูลก็สามารถที่จะเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ ครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็มาดูในส่วนของตัวกล้องถ่ายรูปกันบ้างครับ ตัว vivo ตัว V19 รุ่นนี้ เขาบอกว่ากล้องนี่ไม่เบาเลยเดียวครับ กล้องนะครับ ในส่วนของตัวกล้องหลังนะฮะ เรามาพร้อมกับกล้องที่ให้ความชัดถึง 48 ล้านพิกเซล และก็ที่สำคัญครับ กล้องตัวที่ 2 ของเรานี่ก็ไม่เบาเช่นกันครับ เป็นกล้องที่เป็น Ultra Wide นะ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซลนี่ แล้วก็กล้องตัวที่ 3 ครับ เป็นกล้องแบบ macro 2 ล้านพิกเซล และตัวสุดท้ายครับ ตัวที่ 4 เป็น macro quad นะครับเขาเรียกว่าแคมเมรานะครับ อยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลเช่นกันครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรูรับแสงนะครับ ตัวกล้องหลังของเราตัวนี้ครับ ค่า f อยู่ที่ 1.8 นะครับ ซึ่งเวลาท่านใดที่ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปที่มีพื้นที่หรือว่าจุดที่ค่อนข้างมืดนะครับ ตัวนี้ก็ชัดสว่างอย่างแน่นอน ส่วนไฟแฟลชครับ ตัวนี้ก็ยังมาควบคู่กับตัวไฟแฟลชที่เป็นแบบ LED ดังนั้นถ่ายรูปนี่ให้แสงช่วยในการถ่ายได้อย่างเขาเรียกว่าสวยงามและก็ไม่มืดนั่นเอง ระบบการถ่ายครับก็เป็นระบบถ่ายแบบ auto focus ด้วยครับ เทคโนโลยีใหม่ครับที่เข้ามาเสริมในตัว vivo ตัว V19 รุ่นนี้ครับก็เป็นเทคโนโลยีการถ่ายภาพแบบอัจฉริยะนั่นเองครับ เป็นรุ่นที่ใส่ AI นะครับเป็นปัญญาประดิษฐ์เข้าไปในกล้องถ่ายรูปด้วยครับทำให้เวลาถ่ายแล้วกล้องก็จะฉลาด สามารถคำนวณคนวัตถุสิ่งของต่างๆ ได้อย่างง่ายดายเลยครับ และยังไม่หมดครับตัวกล้องของเราก็ยังมาพร้อมกับโหมดถ่ายรูปที่เป็นแบบพาโนรามาด้วยครับ ถ่ายรูปแบบกว้างๆนะครับ ก็ถ่ายยังไงก็แบบ กว้างอย่างแน่นอนนะครับนี่เรียกว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นตัวที่น่าสนใจของ vivo V19 รุ่นนี้เลยครับ และก็ที่การถ่ายรูปนะครับเพื่อจะถ่ายรูปแบบสวยนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปแบบดีๆนะครับ บางคนที่ถ่ายแบบย้อนแสงนี่ตัวนี้ไม่ต้องกลัวเลยครับว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับการถ่ายรูปที่ถ่ายระบบ HDR ถ่ายย้อนแสงได้นะครับ ถ่ายรูปสวยไม่มืดอย่างแน่นอนครับ ครับแล้วก็เรามาดูในส่วนของกล้องหน้ากันบ้างครับ ซึ่งกล้องหน้านี่ front camera ของเราก็ไม่เบาเลยครับ เพราะว่ากล้องหน้าของเรานี้เขาบอกว่าความละเอียดก็อยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลครับ และนอกจากนี้กล้องตัวที่2นะครับเป็นตัวที่ช่วยในการโฟกัสนะครับก็มีความละเอียดถึง 8 ล้านพิกเซลเช่นกันครับรูรับแสงของกล้องหน้าตัวนี้นะครับอยู่ที่ค่า f นะครับ 2.1 ที่มืดก็ยังสว่างอยู่ครับ มีระบบการถ่ายภาพย้อนแสงด้วยเป็น HDR นั่นเองครับ ถ่ายย้อนแสงทำให้เครื่องเวลาถ่ายไปแล้ว มันจะไม่มืดในส่วนของตัวใบหน้านะครับ ครับแล้วก็ในการถ่ายวิดีโอ ตัวนี้ก็สามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้อย่างสวยงามเป็นระบบเรียกว่าถ่ายแบบ HD หรือถ่ายเป็นระบบความชัดที่เป็นแบบ 4K ได้ด้วย นี่เรียกได้ว่าเป็นการถ่ายที่ชัดเจนแล้วก็สวยงามอย่างแน่นอนครับ ตัวแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ก็ทาง vivo รุ่น V19 รุ่นนี้นะครับ เขาอัดแน่นแบตเตอรี่มาให้ 4,500 มิลลิแอมเลยครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับ ก็ยังอัดแน่นเข้ามาในส่วนของระบบการชาร์จที่ชาร์จแบตไวนะครับ เป็นแบบ fast charge นั่นเอง ความไวแล้วก็กำลังวัตต์ในการชาร์จอยู่ที่ 33 วัตต์ครับ ครับแล้วก็เพื่อนๆท่านใดที่สนใจต้องการมือถือรุ่นนี้ครับ vivo V19 ผมบอกได้คำเดียวว่าสเปคเขาดีมากๆครับ รีบเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพง 2,999 บาท เท่านี้ก็เป็นเจ้าของกันได้ง่าย ๆ แล้วครับ แล้วก็ท่านใดนะที่อยากซื้อนะครับ หรือว่าต้องการดูสเปคต่างๆ เพิ่มเติมก็คลิกเข้าไปใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์ให้ท่านได้เข้าไปดูเข้าไปชมได้ครับ ครับ แล้วก็ท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วชอบถูกใจก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ามีคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวท่านก็จะได้ดูก่อนใครนั่นเองครับ สำหรับวันนี้ก็คงทิ้งท้ายไว้เพียงนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ